สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกสองทุ่มห้าสิบนาทีครับสิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดครับ ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้เงินพิเศษทำยังไงจึงจะได้ครับ ฟังครับ สำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินพิเศษนะครับก็คือผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้วกับเลขประชาชนสิบสามหลัก เงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับ ใครที่ไม่ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ เงินก็จะโอนเข้าบัญชี ร่วมกับบุคคลอื่น หรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ตามหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือ บัญชีบุคคลอื่นนะครับ ที่ ผู้มีสิทธิ์รับเงินพิเศษนี้ครับ ส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วก่อนหน้านี้ครับเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นนะครับใครไม่มีพร้อมเพย์ โดยผู้มีสิทธิ์ได้เงินพิเศษก็คือผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐภายในไม่เกิน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับผูกไว้บัญชีพร้อมเพย์ไม่ช้ากว่า หก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ในรายที่ผูก บัญชีพร้อมเพย์นะครับ เงินจะเข้าเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรายได้น้อย งวดที่หนึ่งของปี สองห้าหกเจ็ด นะครับก็คือเงินร้อยของเดือนมกรา กุมภามีนา สองห้าหกเจ็ด มกราหกเจ็ดกุมภาหกเจ็ดมีนาหกเจ็ด สามเดือนสามร้อยนะครับ ก็ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยจะได้สามร้อยผู้เกิดเดือนมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้สองร้อย ได้เงินร้อยของเดือนกุมภามีนาครับสองร้อย ส่วนคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดได้หนึ่งเดือน ได้มีนาหกเจ็ดเดือนเดียวหนึ่งร้อย อันนี้เป็นเงินงวดหนึ่ง ส่วน ทุกคนที่ ที่เกิดในช่วงวันดีวันเดือนปีดังกล่าวนะครับงวดหน้าก็จะได้คนละสามร้อยในเดือนมิถุนายนแล้วก็งวดต่อไปก็จะได้คนละสามร้อยในเดือนกันยายนแต่ในช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมที่ผ่านมานะครับ โอนงวดที่หนึ่ง โดย วันที่สิบเอ็ดโอนให้ผู้เกิดก่อน โอนให้ผู้เกิดก่อนพศสองสี่เก้าห้า ใครเกิดก่อนพศสองสี่เก้าห้าได้สามร้อยครับสิบเอ็ดมีนาคม สิบสองมีนาคมโอนให้ผู้เกิดพศสองสี่เก้าห้า สองสี่เก้าหก สองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าแปด สองสี่เก้าเก้า สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหนึ่งครับ สิบสามมีนาคมวันนี้ครับโอนไปแล้วครับ สำหรับ ผู้เกิดจริงๆสองพันห้าร้อยสองเนาะ วันนี้โอนให้ผู้เกิดสองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก นี่จะได้คนละสามร้อย ส่วนคนเกิดสองพันห้าร้อยเจ็ดเดือนมกราคม อันนี้ได้สองร้อย คนเกิดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดได้หนึ่งร้อยนะครับ นี่คือคนที่ได้นะครับที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่คือคนที่ได้ ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐภายในไม่เกินยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็ เคยทำหนังสือส่งไปทางจังหวัดยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นอันนี้จะมีช่องทางการโอน นะครับตามนี้ก็จะได้เงินตามนี้ก็คือคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน ซึ่งนี่แหละครับ ก็จะมีคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนี่แหละแต่ไม่ได้รับการโอนเงิน อันนี้แหละครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านเขา สอบถามไปยังกรมบัญชีกลางก็คือเพจกรมบัญชีกลาง มีเขาจะมีให้คอมเมนต์ถามทางเพจกรมบัญชีกลาง ก็ปรากฏว่าแอดมินของเพจกรมบัญชีกลางออกมาตอบว่า ผู้เงินไม่เข้าแอดมินของของเพจกรมบัญชีกลางเขาบอกว่า ให้โทรสอบถามกรมบัญชีกลาง เจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางจะตรวจสอบให้โดยให้โทรในวันและเวลาราชการนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โดยโทรไปในวันและเวลาราชการนะครับ ผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนก็คือได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐภายในไม่เกินยี่สิบหกกุมภาพันธ์แล้วบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ก็มีแล้ว ทำนองนี้นะครับ หรือใครไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ แต่ทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ไปปรับสมุดดูก็ไม่เห็นเข้านะครับ หรือบางคนไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ แต่ไทยทำหนังสือยินยอมส่งไปทางจังหวัดยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น เอาบัญชีบุคคลอื่นที่ ที่แจ้งเรื่องไปนั้นไปปรับดูก็ไม่เห็นมี นี่แบบนี้แสดงว่าไม่ได้รับเงิน กลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินนี่แหละครับ ให้กรมบัญชีกลางเขาตรวจสอบและเช็คให้ โดยการโทรไปที่กรมบัญชีกลางในวันและเวลาราชการนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ นี่ก็คือวิธีที่แอดมินเพจกรมบัญชีกลางเขาตอบผู้คอมเมนต์ถามครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ